สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายสิพามาผสมแป้งเฮ็ดขนมครกกินกันเด้อจ้า ส่วนผสมขนมครกเราก็มีแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโล แล้วก็น้ำสองลิตรจ้า น้ำตาลโลหนึ่ง ไผบ่มักหวานก็บ่ใส่ฮอดโลก็ได้เด้อพี่น้อง และน้ำกะทิห้าร้อยมลหรือว่าครึ่งกิโล และยายสิใส่ไข่นำสี่หน่วย เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็อันขาวๆนี่ก็ผงฟูเด้อพี่น้อง ผงฟูผงฟูก็ประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปผสมกันจ้า ใส่ไข่ก็เพื่อให้มันกรอบเด้อพี่น้อง เพื่อให้ขนมกรอบ น้ำเรานี่ก็สองลิตรรวมทั้งอั่นรวมกับน้ำใบเตยก็ประมาณสองลิตรจ้า ถ้าเกิดว่าเราผสมแล้วมันแข็งเราไปหยอดเบิ่งมันแข็งเราก็เอาน้ำใส่อีก ถ้าอั่นมันอ่อนเราก็เติมแป้งอีกจ้า บ่บ่แม่นสูตรตายตัวแหมพี่น้อง คันมันแข็งเราก็เพิ่มน้ำจั่งซี้ ใส่ไข่ให้เพื่อมันกรอบจ้า ขนมมันสิกรอบแซ่บแหมพี่น้อง ยายเลยใส่ไข่ สูตรนี้สูตรยายเฮ็ดเองเด้อจ้า เป็นขนมครกธรรมดา บ่แม่นทรงเครื่องบ่แม่นโบราณอิหยัง เป็นขนมครกธรรมดานี่ล่ะจ้า ผสมเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วเราก็สิใส่หอมซอย คันเราเราบ่มีผักแป้นแหมพี่น้อง ที่จริงเขาเจ้าก็สิใส่ผักแป้นนั่นล่ะ บัดนี้เราบ่มีผักแป้นเราเลยใส่หอมซอย ต้นหอมซอย ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้า คันไผบ่มักใบเตยก็เป็นแป้งธรรมดา มันก็สิเป็นสีขาว พอเราผสมแล้วเราก็สิเอาพิมพ์ตั้งไฟ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วเราก็ทาน้ำมัน น้ำมันพืชเด้อจ้ะนี่ น้ำมันพืชทาให้ทั่วพิมพ์ เพื่อบ่ให้ขนมเราติดกระทะจ้า แล้วเราก็หยอด หยอดให้ครบหลุมเลยพี่น้อง อย่าเฮ็ดไฟแรงเด้อจ้า เฮ็ดไฟพอดี เฮ็ดไฟบ่อ่อนปานใดบ่แรงปานใด คันไฟเราแรงมันสิไหม้ก่อนสุก สุกแล้วพี่น้อง อันขาวขาวนี่ยายใส่อั่นเผือกเด้อจ้า เผือกก็ได้ข้าวโพดก็ได้แล้วแต่เรามัก แล้วแต่เราสิใส่ เรามักจั่งใดเราก็ใส่เฮ็ดเลยจ้า สุกแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เหลืองเราใส่ไข่เหลืองกรอบแหมจ้ะนี่ ขนมเราสิเหลืองกรอบ อันสีนี่เป็นสีดอกอัญชันเด้อพี่น้อง ยายลองเฮ็ด สีดอกอัญชันก็งามคือกัน แซ่บคือกันจ้า ก็เหลืองกรอบคือกันพี่น้อง สีดอกอัญชันก็แซ่บ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามยายก็เฮ็ดได้เด้อจ้า ขนมครกสูตรยายเอง สูตรธรรมดา หอมแซ่บจ้ากรอบ ดอกอัญชันธรรมชาติเรานี่